ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตั้งค่าโทรด่วนในเครื่องโทรศัพท์ ซัมซุง A50 ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่คนหนึ่งที่ทักมาในคอมเมนต์ของคลิปที่แล้ว เรื่องโทรด่วนว่ามันใช้งานยังไงขอบคุณครับโอ้โหไม่ทักนึกไม่ออกเลยนะว่าเอ๊ะมันใช้งานยังไงรู้สึกมันไม่เห็นด่วนตรงไหนเลยต้องไปตั้งค่ายังไงให้มันด่วนละนี่มึงดูเพิ่งรู้อ่ะเราก็ไปตั้งค่ากันไปโทรด่วนกันตั้งยังไงอันนี้เนี่ยเราใช้งานยังไงอันนี้เราไปดูกันเราก็เข้าไปดูในโทรศัพท์ในเครื่องกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมุมขวาจุด3จุดตรงเนี้ยมีให้เรากดปุ๊บเราก็จะเห็นนี่เบอร์โทรด่วนนี่เห็นไหมเบอร์โทรด่วนปั๊บเราก็กดลงไป อันนี้ตั้งค่าไว้แล้วประมาณหนึ่งถ้าไม่ชอบก็กดลบไปเลยโอเคไหมจ๊ะอันนี้เราก็จะทดลองเพิ่มอันนี้มันสามารถกำหนดได้นะอย่างแรกเลยก็คือนี่ข้างหน้าตัวเลขตัวเลขนี่คืออะไรตัวเลขนี่ก็คือแป้นกดตอนเราจะกดโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ในแป้นพิมพ์ที่กดเนี่ยนะไอ้มันจะเป็นตัวเลขเนี่ย เราจะเลือกตัวเลขไหนให้กดโทรเบอร์นี้อันนี้เราก็กดลงไปสามารถเลือกเบอร์ได้นะเราก็กดจึ๊กลงไปเขาก็จะให้เราเลือกเบอร์มีตั้งแต่เบอร์ อะไรอะเบอร์1เบอร์2ไม่มีไปทำไปแล้วเราไปเลือกเบอร์9ก็ได้เบอร์9โอ้เอาโอ้โหไปถึงไหนเนี่ยพระเจ้าจอร์จไหนดูซิไปถึงไหนเนี่ย ไปถึง ไปเรื่อยเลย100 กว่าก็ได้ด้วยโอ้โหพี่เยอะไปเยอะไป คือแป้นกดนะมันมีแค่9เลขนะแต่พี่จะตั้งเลขรหัสลับก็ได้ประเภทแบบโอ้โห อะไรสักเลขหนึ่งอะนะพี่นะตั้งเป็น3หลักก็ยังได้เพื่อเรียกหาเบอร์โทรศัพท์ที่พี่ต้องการโอเคไหม แต่เราไม่เอาแค่9ก็พอสมมติเราคิดว่าเอาแค่นี้พอแล้วนะแล้วเราก็กรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ลงไปหรือไม่เราก็ไปกดค้นหาจากตรงนี้ก็ได้เราก็ค้นหารายชื่ออันนี้ไม่สามารถ กรอกเบอร์ที่เราไม่ได้เมมเอาไว้ได้โอเคไหมผมลองทดสอบแล้วไม่ได้ คือกรอกเบอร์แล้วให้มันเมมเป็นเบอร์เนี่ยแต่ไม่ได้เมมชื่อใครไว้เป็นแค่เบอร์เฉยๆไม่ได้มันไม่ได้คุณต้องเมมชื่อขึ้นมาก่อนถึงจะใช้ได้โอเคไหมก็กดตรงคนตรงนี้มันก็จะไปค้นหารายชื่อที่มีโอเคไหมเราย้อนกลับ เราก็ไม่เอาเราเอาค้นได้เบอร์เลยเอาเราก็กดเบอร์เลือกเบอร์เอาเลยเน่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 เห็นไหมเราก็แล้วเราก็จะได้เบอร์จะเห็นเบอร์อย่างเงี้ยถ้าเราชอบเอาเบอร์นี้เราก็กดเบอร์นี้เลยกดจึ๊กลงไป เอาพี่เดี๋ยวก่อน ผมเลือกเป็นเบอร์9พี่ไม่เป็นเบอร์3ล่ะ เดี๋ยวลบก่อนไม่เอา <laughs> เราจะเอาเบอร์9โอ้เนาะ แล้วก็ เอามาเอามาเอามา แล้วกดจึ๊กลงไป นี่มันต้องเป็นเบอร์9อย่างนี้นี่มันก็จะเป็นเบอร์9เนาะแล้วก็เป็นเบอร์ที่เราคิดจะเมมเอาไว้ใช้ เวลาเราผิดเราก็กดลบ ตรงนี้กดลบซะแล้วเราก็ทำใหม่ก็ได้นะเพื่ออะไรเพื่อจะเอาเลขข้างหน้าให้เป็นตัวเลขที่เราอยากจะเอาไว้กดผมว่ามันไม่น่าจะเกิน 6-7 คนมั้งที่พี่จะโทรหาทุกครั้งอ่ะหรือโทรหาบ่อยๆแบบโทรด่วนผมว่าอยากมากก็3เบอร์ อาจจะไม่รู้แล้วแต่คุณนะหลังจากเราเมมแล้วเรากดย้อนกลับออกมาแล้ววิธีใช้งานมันใช้ยังไงอ่ะ คุณก็แค่กดแป้นตัวเลขไอ้ตรงเนี้ยนะ นี่เบอร์9ใช่ไหมคุณก็กดถ้ากดครั้งเดียวกดให้ดูกันหน่อยกดครั้งเดียวปั๊บมันจะโชว์เบอร์ด่วนขึ้นมาให้เราเห็นไหมเป็นเบอร์ด่วนนะเราเมมเอาไว้อย่างนั้นโอเคไหม โลกไป แต่ถ้าเราอยากจะโทรเราก็แค่กดเข้ากดเลข9นี่แหละกดค้างแช่ไว้สัก2วิกดจึ๊ก ตองแล้วปล่อย ไม่ปล่อยเว้ย <laughs> ไม่ด่วนละอันนี้ไม่ด่วนละอันนี้ เขาก็อะไรนะ เขาก็จะถามก่อนว่าคุณจะโทรซิมไหนเพราะคุณไม่ได้ตั้งเลือกซิมเอาไว้โอเคไหมเราถ้าเราอยากด่วนขึ้นไปอีกเราก็ไปตั้งเลือกซิมสิอันนี้เราสามารถเลือกซิมสมมติเรากดซิมไหนซิมหนึ่งก็โทรเลยโอเคไหมอันนี้เราก็ไปตั้งเลือกซิมยังไม่ด่วนพอยังไม่ด่วนพอ พอเบอร์ด่วนแล้วกดใหม่สิ อันนี้เราก็เข้ามา โอเคเดี๋ยวจะหาไว้บอกพี่ <laughs> กดแบบโทรเบอร์ด่วนแล้วก็มากดไอ้รายชื่อตรงนี้นะพี่นะกดลงไป เขาก็จะเข้ามาตรง เขาเรียกอะไรนะตรงโปรไฟล์เอาโปรไฟล์เอาโปรไฟล์ก็ได้ฮะแล้วก็นี่เขาจะมีหัวข้อถามเกี่ยวกับซิมการโทรแล้วก็ถามก่อนกดลงไปจึ๊กเขาก็จะให้คุณเลือกได้ว่าคุณจะโทรได้ซิม1หรือซิม2โอเคไหมคุณก็แค่กดลงไปจึ๊ก เท่านั้นเองคุณก็ออกมาจึ๊กจึ๊กจึ๊ก หลังจากนั้นเรากดเลข9ค้างไว้สัก2วิ เราไม่คิดจะโทรแค่ทำให้ดูเฉยๆอันนี้บางคนก็บอกว่า ถึงจะด่วนยังไงก็ควรจะถามก่อนนะว่าซิมไหนก็ทำเหมือนเดิมพี่แต่พี่อยากกันเลิกพี่ก็ไปกดไอ้ตรงจุด3จุดเนี่ยไปหาเบอร์ที่พี่ต้องการเนี่ยนะแล้วก็ไปที่เบอร์ด่วนใช่ไหมแล้วก็กดรายชื่อ แล้วเราก็ไปตั้งค่าเรื่องการนี่โทรเนี่ยมันบอกโทรได้ซิม2ใช่ไหมกดลงไปอันนี้เราก็ไปกดตรงค่าเริ่มต้นให้ถามทุกครั้งก่อนจะโทรจึกแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมากก็กดย้อนกลับออกมา ต่อไปเวลาเราโทรถ้าเรากดเลข2ปั๊บ มันก็จะถามเราก่อนว่าจะโทรซิมไหนอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าแบบโทรด่วนจะเอาด่วนแค่ไหนล่ะกดปุ๊บมาปั๊บอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ต้องจำนะพี่ <laughs> ต้องจำนะ ต้องเป็นเบอร์ผมว่ามันน่าจะต้องเป็นเบอร์ที่คุณโทรประจำอ่ะ โทรประจำเลยเบอร์เนี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมมแบบนี้เอาไว้เนี่ยมันจะทำให้มันง่ายคุณก็แบบไม่ต้องอะไรมากก็กดตัวเลขค้างไว้หน่อยเดี๋ยวมันโทรเลยไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปดูรายการล่าสุดไม่ต้องไปดูในรายการล่าสุดว่าอยู่ตรงไหนวันนี้ไม่ได้โทรประจานอะไรอย่างเงี้ยนะ อันประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าโทรด่วน ในเครื่อง Samsung A50 น่าจะครบแล้วล่ะนะรวมไปจนถึงอะไรสารพัด ไม่มีอะไรเหลือแล้วน่าจะพอ <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวทำเสร็จลืมไม่ได้บอกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ